Good morning. Welcome to English class. Nice to see you. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูเต้เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพบกันในรายวิชาภาษาอังกฤษ English class สำหรับใครที่จำได้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนบทสนทนากันไป เรามารีวิวกันหน่อยนะคะ มาทบทวนกันหน่อยเร็ว สำหรับบทสนทนาแรกนะคะ คุณแม่เดินเข้ามาหาเดียโก้พร้อมกับพูดว่า Good morning, boys. เดียโก้ตอบกลับมาว่า Good morning. คุณแม่เนี่ยถามตอบกลับมานะคะว่า What's the matter, Diego? Diego ตอบกลับ I have a stomach ache. I have a stomach ache. อ่ะ บทสนทนานี้นะคะ ระหว่างสองแม่ลูก คุณแม่เนี่ยนะคะ เดินเข้ามาทักทายสวัสดียามเช้าเดียโก้นะคะ พร้อมกับถามอาการเดียโก้ว่า เกิดอะไรขึ้นเดียโก้เป็นอะไร เดียโก้นะคะตอบกลับว่า I have a stomach ache. I have a stomach ache. เดียโก้มีอาการปวดท้องนั่นเองค่ะ ถัดไปเลยนะคะสำหรับบทสนทนาถัดไปนะคะ Would you like some tea? Would you like some tea? Yes, please. Sit down and I will make some. Sit down and I will make some. คุณแม่นะคะถามเดียโก้ว่า อยากดื่มชาไหม เดียโก้นะคะตอบกลับไปว่า Yes, please. เดียโก้นะคะเขาต้องการชาเหมือนกัน คุณแม่ก็เลยตอบว่า Sit down and I will make some. Sit down and I will make some. ให้นั่งลงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยจะทำชาให้ดื่มนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวชี้วัดและจุดประสงค์นะคะ มีต่างๆดังนี้เลยนะคะ บอกความหมายของคำศัพท์ได้เข้าใจความหมายของประโยค บอกความหมายของคำศัพท์นะคะ เข้าใจความหมายของประโยค แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวนะคะ จุดประสงค์มี 3 ข้อดังนี้เลย คุณครูไปต่อเลยนะคะสำหรับการเรียนในครั้งนี้ค่ะ Open Student Book page 19. Open Student Book page 19 ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือ Student Book หน้าที่ 19 นั่นเองค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเจอหน้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคำศัพท์นะคะ ด้านล่างเรามาดูที่แถบคำศัพท์ด้านล่างกันก่อนเลยคำศัพท์เซตพวกนี้นะคะ รวมๆเราจะเรียกว่า daily routine. Daily routine แปลว่า กิจวัตรประจำวันค่ะ ดูที่ด้านบนก่อนเลยนะคะเห็นไหมคุณครูไม่เอ่ยดูที่ด้านบนเลย ด้านบนเลยนะคะ คำนี้คำแรกอ่านว่า brush brush repeat after me brush brush แปลว่าแปรงนั่นเองค่ะสำหรับคำว่า brush นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า verb เนี่ยหรือคำกริยาในภาษาอังกฤษจะมีอยู่ 3 ร่างด้วยกันจะมีอยู่ 3 ร่างด้วยกันนะคะ brush ตัวนี้ด้านบนคำศัพท์ด้านบน เป็นร่างที่ 1 ร่างที่เราใช้ประจำร่างที่เราใช้เป็นปกติ ส่วนร่างที่ 2 นะคะ เป็นร่างที่ไว้ใช้กับอดีต เราจะมาพูดถึงร่างที่เกี่ยวกับอดีตกันนะคะ ร่างที่ 2 ของเขานะดูเลย สังเกตดูว่านะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยการเติม ed เข้าไปที่คุณครูทำสีแดงไว้ให้นะคะ อ่านว่า brush your teeth brush your teeth แปลว่า แปรงฟันเช่นเดียวกันค่ะ แต่แปรงฟันตรงนี้เป็นอดีตนั่นเอง ต่อไปค่ะคำต่อไป C O M B C O M B comb comb แปลว่าหวีนั่นเองค่ะ comb แปลว่าหวี เมื่อแปลว่าหวี อะไรบ้างที่เราใช้หวีในร่างกายเรา นั่นก็คือ ผมนั่นเองนะคะ comb เมื่อเป็นร่างที่สองเราอ่านว่า comb your hair comb your hair แปลว่าหวี หวีผมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สาม wash wash แปลว่าล้างค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อเป็นอดีต เราเติม ed เข้าไปอ่านว่า wash wash เรามาอ่านเป็นประโยคกันนะ Wash your face wash your face แปลว่า ล้างหน้านั่นเองค่ะ verb ช่องที่2นะคะ หรือว่าเป็นร่างที่2ของคำกริยา เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเป็นอดีตไปแล้วเท่านั้น เช่น pack your bag แปลว่าเก็บกระเป๋าแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ต่อไป did your homework did your homework แปลว่าทำการบ้านแล้วค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาดูกิจกรรมกัน กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนจับคู่นะคะ ประโยคให้เข้ากับรูปภาพค่ะ อย่างรูปภาพแรกนักเรียนกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังทำการบ้าน รูปภาพที่2นักเรียนกำลังเก็บกระเป๋าอยู่นั่นเอง รูปภาพที่3ล่ะคะ กำลังแปรงฟัน รูปภาพที่4ด้านล่างตรงนี้กำลังหวีผมนั่นเองค่ะ รูปภาพที่5กำลัง ล้างหน้าอยู่นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะจับคู่ประโยคให้ถูกต้องค่ะ เรามาลองดูกันเลยนะคะ คุณครูให้เวลา 5 วินาที 5 seconds 5 4 3 2 1 and หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าที่นักเรียนจับคู่ถูกหรือเปล่าลองดูเฉลยกันเลยค่ะ ได้แล้วและนี่นะคะก็คือเฉลยที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนถูกกันไหมเอ่ย หลายๆคนอาจจะตอบถูกนะคะ เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับบทสนทนา เรามาดูด้านบนกันบ้างนะคะ ต่อไปจะเป็นบทสนทนา บทสนทนานี้เริ่มต้นด้วยประโยค Did you brush your teeth? Did you brush your teeth? ประโยคนี้นะคะ แปลว่า คุณแปรงฟันหรือยังนะคะ ประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย did you Did you brush your teeth? แปลว่า คุณแปรงฟันหรือยังนะคะ ต่อไปเดียโก้ขอตอบกลับมาว่า Yes, I did. Yes, I did แปลว่าเขาแปรงแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะคำถามขึ้นต้นด้วย did เราก็เอาคำว่า did มาอยู่ในประโยคคำตอบเช่นเดียวกันค่ะ Yes, I did ต่อไปนะคะ คุณครูจะอ่านและให้นักเรียนอ่านตามนะคะ คุณครูจะอ่านหนึ่งรอบ และให้หนู repeat อ่านตามนะคะ Did you brush your teeth? Repeat. Did you brush your teeth? Yes, I did. เยี่ยมยอดมากเลยค่ะสำหรับนักเรียนที่อ่านตามนะคะ ฝึกอ่านเยอะๆเลย ต่อไปนะคะ บทสนทนาถัดไป เรามาเริ่มกันที่เดียโก้ก่อนเลยนะคะ เดียโก้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดว่า I'm feeling better now. I'm feeling better now. คุณแม่ตอบว่า That's good. What are you doing today? What are you doing today? แล้วคนนี้นะคะเขาตอบกลับแทนนะคะ ตอบว่า We are going to the amusement park. เดียโก้นะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นแล้วจากบทสนทนาครั้งที่แล้วนะคะ ที่เขาปวดท้อง ตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นแล้ว คุณแม่เนี่ยก็เลยบอกว่าดีเลย That's good. What are you doing today? แล้ววันนี้ล่ะ จะทำอะไร วันนี้เดียโก้จะทำอะไร คนนี้นะคะเขาก็เลยตอบกลับให้ว่า We are going to amusement park. เรากำลังไปที่สวนสนุกกันค่ะ Amusement park แปลว่าสวนสนุกค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามนะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งครั้ง แล้วให้นักเรียน repeat after me อ่านตามคุณครูหนึ่งครั้งนะคะ ไปเลยค่ะ I am feeling better now. I'm feeling better now. Repeat. I'm feeling better now. That's good. What are you doing today? We are going to the amusement park. เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ มาค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ จากประโยคนะคะ บทสนทนาที่คุณแม่บอกว่า Did you brush your teeth? Did you brush your teeth? แปลว่าคุณแปรงฟันหรือยังนะคะ นอกจากถามว่าแปรงฟันหรือยังสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย อย่างเช่นถามเรื่องการหวีผม Did you comb your hair? Did you comb your hair? คุณหวีผมหรือยัง Did you wash your face? Did you wash your face? คุณล้างหน้าหรือยัง ต่อไปค่ะ Did you pack your bag? Did you pack your bag? แปลว่า เก็บกระเป๋าหรือยัง Did you do your homework? Did you do your homework? คุณทำการบ้านหรือยัง ทั้งหมดทุกข้อนี้นะคะ ถ้าทำแล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราตอบว่า Yes, I did. แต่ถ้ายังไม่ได้ทำให้เราตอบว่า No, I did not. No, I did not. ถ้าทำแล้วตอบว่า Yes, I did. ถ้ายังไม่ทำตอบว่า No, I did not. โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อไปเลย ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นกิจกรรม Did you Did you กิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะเป็นคนถามคำถามนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบว่า Yes, I did หรือว่า No, I did not ตามที่นักเรียนนะคะ เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อย่างเช่นถ้านักเรียนยังไม่ได้สระผม ก็ตอบว่า No, I did not. ถ้านักเรียนยังไม่ได้แปรงฟัน ให้ตอบว่า No, I did not. แต่ถ้าหวีผมแล้วให้ตอบว่า Yes, I did มาค่ะ มาเริ่มกันเลย คำถามแรกเลยนะคะ Did you brush your teeth?
บางคนยังไม่ได้แปรงฟันเลยใช่ไหมล่ะ ต่อไปนะคำถามต่อไป Did you comb your hair? หวีผมกันหรือยังเอ่ย Did you wash your face? ล้างหน้าหรือยังคะ No, I did not หรือว่า Yes, I did. Did you pack your bag? เก็บกระเป๋าหรือยังคะ Did you do your homework? ทำการบ้านหรือยังเอ่ย ถ้าทำแล้วตอบว่า Yes, I did แต่ถ้ายังไม่ทำตอบว่า No, I did not. เก่งมากเลยค่ะสำหรับนักเรียนที่อ่านตามค่ะ มาค่ะต่อไปค่ะ Open Activity Book page 14 Open Activity Book page 14 ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือ Activity Book หน้าที่ 14 ค่ะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้นะคะ เขาบอกว่า unscramble, write, write, draw, align ให้นักเรียนนะคะ สลับนะคะคำศัพท์ให้เข้าที่ให้สมบูรณ์นะคะ ให้เขียนลงไป แถมลากเส้นนะคะ ลากเส้นให้ถูกต้อง อย่างตัวอย่างในข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า ตรงนี้นะคะมีตัว S R U B H ให้นักเรียนนะคะนำมาสลับ อย่างในข้อนี้นะคะตัวอย่าง เขาเฉลยมาว่าเป็นคำว่า brush brush ที่แปลว่าแปรงค่ะ ตรงนี้ต่อไป O U O Y U R สลับเมื่อสลับแล้วจะได้เป็นคำว่า your ต่อไปค่ะ H E T T E ตรงนี้เมื่อสลับแล้วก็จะได้เป็นคำว่า teeth ที่แปลว่าฟันนั่นเองค่ะ ร่วมกันอ่านว่า brush your teeth, brush your teeth อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้น brush your teeth อยู่ตรงไหน อยู่ล่างสุดเลย หนูก็ลากมาเลยนะคะ ตรงนี้ต่อไปนะคะ เหลืออีก 4 ข้อให้นักเรียนนะคะ ไปทำเองได้เลย ต่อไปค่ะ มาดูหน้าทางด้านขวามือบ้างนะคะ หน้าที่ 15 นะคะ 15 หน้าที่ 15 นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยคำสั่งเขาบอกว่า listen number ให้นักเรียนนะคะ ฟังนะคะ แล้วก็เขียนหมายเลขลงไปให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะเปิดคลิปเสียงให้ฟัง แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนหมายเลขตามได้เลย
Page 15. A. Listen and number.
Dialogue 1.
What's the matter?
I have a headache.
Dialogue 2.
Would you like some tea?
Yes, please.
Dialogue 3.
Did you do your homework?
Yes, I did.
Dialogue 4.
I'm feeling better now.
That's good. What are you doing today?
We're going to the pool.
Page 15. A. Listen and number.
Dialogue 1.
What's the matter?
I have a headache.
Dialogue 2.
Would you like some tea?
Yes, please.
Dialogue 3.
Did you do your homework?
Yes, I did.
Dialogue 4.
I'm feeling better now.
That's good. What are you doing today?
We're going to the pool.
เลยสำหรับนักเรียนนะคะที่ทำเสร็จแล้วคุณครูมีเฉลยให้ด้วยนะ 3 2 1 go ถูกไหมเอ่ย มีใครถูกบ้างคะสำหรับตรงนี้นะคะเป็นเฉลยนะคะ ให้นักเรียนดูว่าตัวเองถูกหรือเปล่า ถ้าถูกให้ขีดเครื่องหมายถูกได้เลย ถ้าผิดนะคะ ให้เขียนตัวเลขนะคะที่ถูกต้องลงไปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมคอลัมน์ B คล้ายๆเดิมเลยค่ะ Unscramble Write Draw a line กิจกรรมนี้นะคะ เขาจะสลับคำมานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเอานำคำที่เขาให้มาเนี่ยสลับให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่าง เขาให้คำว่า the matter what's ให้นักเรียนนะคะ สลับเมื่อสลับแล้วก็จะได้ประโยคว่า what's the matter what's the matter แปลว่าอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย แปลว่า เกิดอะไรขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ what's the matter ต้องตอบว่าอะไรเอ่ย ต้องตอบว่า ต้องตอบเป็นอาการถูกไหม เป็นอาการในด้านขวา มีอาการก็คือ I have a headache I have a headache ก็คือล่างสุดเลยนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย I have a headache ฉันปวดหัวถูกต้องค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นลากลงมาเลย ตรงนี้เหลืออีก 3 ข้อและอีกคอลัมน์ C นะคะ ให้นักเรียนนำไปทำเองได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ สรุปแล้วนะคะ เมื่อเราอ่านบทสนทนาครบทั้งสองหน้าแล้ว เราจะอ่านบทสนทนาได้ 4 บทสนทนาเลยนะคุณครูจะเปิดคลิปเสียงทั้งหมดนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฟังแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยอ่านตามได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนนะคะที่อ่านเองได้แล้วอ่านเองได้เลยนะคะ อ่านตามเสียงของเขาได้เลย นักเรียนจะได้ฝึกตามนะคะสำเนียงของเขาไปเลย
Good morning, boys.
Good morning.
What's the matter, Diego?
I have a stomachache.
Would you like some tea?
Yes, please.
Sit down and I'll make some. Did you brush your teeth?
Yes, I did.
เอาละค่ะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ จบลงแล้วนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ดูท่อนไหนไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยกดกอเข้าไปนะคะ กดย้อนกลับนะคะ ไปดูตรงที่ส่วนที่นักเรียนไม่ทันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ภาษาอังกฤษไม่มีอะไรแล้วนะคะ เจอกันครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย